สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Hi everybody, nice to meet you again. พบกับจูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ พอถึงเวลานี้รายการเกร็ดอังกฤษนะคะ ก็จะได้นำเสนอเรื่องราวของภาษาอังกฤษที่ใช้ในการบอกเล่าเรื่องต่างๆของไทยค่ะ และในรายการเกร็ดอังกฤษ 2-3 ครั้งที่ผ่านมานะคะจูก็ได้พูดถึงนกต่างๆ ในเมืองไทยกันไปแล้ว แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเรายังมีนกธรรมชาติที่สวยงามอีกมากมาย ที่เราจะแนะนำให้ชาวต่างประเทศได้รู้จักกันค่ะ และนกชนิดที่จูจะได้แนะนำในวันนี้นะคะ เป็นนกที่มีชื่อน่ารักว่าแซงเซลค่ะ เราเรียกนกแซงเซลเป็นภาษาอังกฤษว่า drongo drongo ว่ากันว่านะคะ นกแซงเซลเป็นนกที่มีความก้าวร้าว มันจะต่อสู้แม้กับนกที่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ เราอาจจะบอกกับชาวต่างประเทศว่า Drongos are powerful, aggressive birds. Drongos are powerful, aggressive birds. ประโยคนี้นะคะแปลว่านกแซงเซลเป็นนกที่ทรงพลังและก้าวร้าวค่ะคำว่า powerful powerful หมายถึงเต็มไปด้วยพลังหรือมีพลังมากนะคะ ส่วนคำว่า aggressive aggressive ก็หมายถึงก้าวร้าวนั่นเองค่ะ นกไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เรามักจะใช้พูดเปรียบเทียบกับคนที่ชอบร่อนเร่อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ใช่แล้วเลยค่ะ นกขมิ้นเหลืองอ่อนนั่นเองนะคะ หรือที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า limestone wren babbler limestone wren babbler ชื่อยาวหน่อยนะคะ มาดูคำศัพท์กันดีกว่าค่ะคำว่า limestone limestone หมายถึงหินปูนนะคะคำว่า wren wren หมายถึงนกที่มีขนาดเล็กเท่ากับนกกระจิบค่ะ คำนี้นะคะเราไม่ออกเสียงตัว W นะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ wren ส่วนคำว่า babbler babbler หมายถึงนกจำพวกนกขมิ้นนั่นเองค่ะ เราอาจจะบอกเล่าเรื่องนกขมิ้นเหลืองอ่อนให้ชาวต่างประเทศฟังว่า Limestone wren babbler can be found only along the limestone hills in Saraburi. Limestone wren babbler can be found only along the limestone hills in Saraburi. หมายถึงนกขมิ้นเหลืองอ่อนนั้นจะพบได้ตามบริเวณภูเขาหินปูนในเขตจังหวัดสระบุรีเท่านั้นค่ะคำว่า can be found can be found
หมายถึง
สามารถถูกพบได้ Along along หมายถึงตามนะคะ ส่วน limestone hills limestone hills ก็คือภูเขาหินปูนค่ะ คำว่า hill นั้นหมายถึงภูเขาเตี้ยๆค่ะ นกไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะที่มีสีสวยงามมากนั่นก็คือนกกินปลี หรือที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า sunbird sunbird มันคล้ายๆกับนก hummingbird ของฝรั่งนั่นเองค่ะ แต่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ เราอาจจะเล่าให้เพื่อนชาวต่างประเทศฟังว่า Normally, sunbirds build a purse-like hanging nest. Normally, sunbirds build a purse-like hanging nest. ประโยคนี้นะคะแปลว่าโดยทั่วไปแล้ว นกกินปลีจะสร้างรังห้อยเป็นรูปคล้ายกระเป๋าสตางค์ของผู้หญิงนั่นเองค่ะ มาดูคำศัพท์ในประโยคนี้กันนะคะ เริ่มกันที่คำว่า normally normally หมายถึงโดยทั่วไป ส่วนคำว่า build build คือสร้าง ไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้าน สร้างตึก สร้างรังนะคะ ก็คือคำว่า build นี่แหละค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำว่า purse like purse like คำนี้นะคะเป็นคำผสมค่ะ มาจากคำว่า purse ที่แปลว่ากระเป๋าสตางค์ของผู้หญิง และคำว่า like ที่แปลว่าเหมือนนะคะ รวมกันเป็น purse like จึงแปลว่าเหมือนกระเป๋าสตางค์ของผู้หญิงค่ะ ส่วนคำว่า hanging hanging หมายถึงแขวนหรือห้อยลงมานะคะ มาจากคำว่า hang ที่แปลว่าแขวนนั่นเอง และคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า nest nest นั่นก็คือรังค่ะ รวมกันเป็น Normally sunbirds build a purse-like hanging nest. Normally sunbirds build a purse-like hanging nest. แปลได้ว่า โดยทั่วไปแล้วนกกินปลีจะสร้างรังห้อยเป็นรูปคล้ายกระเป๋าสตางค์ของผู้หญิงค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาอีกแล้วนะคะ นี่จูยังมีเรื่องนกไทยมาพูดคุยให้คุณผู้ชมฟังอีกมากมายเลย แต่ก็ไม่ได้แล้วละค่ะ เอาไว้คราวหน้ากันแล้วกันนะคะจูจะกลับมาพูดคุยในเรื่องของนกไทยกันอีกค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะจดจำภาษาอังกฤษที่ใช้ในการเล่าเรื่องนกไทยได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ จะได้นำไปใช้บ้างในอย่างจำเป็นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการเกร็ดอังกฤษและดิฉันจุนาขวัญรายนานนท์ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ